สวัสดีคนสวย
อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีลุงนนท์ก่อน
สวัสดีลุงนนท์หน่อย สวัสดีค่ะ
ขอทางหน่อยนะคะ
สวัสดีคนสวยค่ะ
เดี๋ยวเย็นจะอาบน้ำแป๊บนึง โอ้ย สวัสดีค่ะ
หาตาแล้ว
หาตาเล่
ตาเล่ก็อาบน้ำหนูหนูหนูเห็นไหมหนูเห็นไหม
ตาเล่อยู่ไหน
เห็นไหม สวยไหม สวยไหมคะ
จะหาจะมามากำลังอยู่
อะไรนะตั้งอยู่หนูจ้ายัง จ้าปู่ยัง
ไม่
จ้าปู่เร็ว
ไม่ไม่
ง่วงนอนเหรอ
ไม่
ง่วงไหม
ไม่ว่าง
พี่เพชรอาบน้ำยัง
ไม่เชื่อ
น้ำยัง
ง่วงไหมคะ
ไม่ว่าง
อาบน้ำยังคะ
ไม่อาบน้ำ
ไม่อาบน้ำ
ทำไมไม่อาบน้ำล่ะ
ทำไมไม่อาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จแล้ว
พลอยอาบน้ำอยู่ไหน ลุงทำไมไม่เห็นคะ
พี่พลอยอาบแล้วเหรอ
อาบแล้ว
อาบแล้ว
อาบตอนไหนคะ
อาบจนหัวน้องเขาเลย
เอออาบตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลย เปียกไหมเท้าเปียกไหม หัวเหม็นไหม
ไม่เห็นนะ
โง่เหม็นเหม็นไหมนี่
ไอ้เมียไปจับ
ของพี่เพชรเหม็นไหมคะ
เอาหอหอมแก้มลุงพี่ทิมหอมไหม
หอมไหม
หอมไหม
อืมหอมจังเล
หอมไหม
ย ของพี่เพชรก็หอม
เห็นไหม
เอามาเอามาลุงวิทย์หอมหน่อยหอมไหม
โอ้ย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 หอม
หอมไหมหอมไหมหอมไหม
หอมไหม
อู้หอม แสดงว่าอาบน้ำแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ครับพี่จ้าไม่ครับ
อืม
อันนี้
พี่แอดก็มามาอยู่เนี่ย
เอออันนี้ลุงนนท์ค่ะ
ไม่ใช่
ลุงนนท์
ไม่ใช่
พี่ตีมิกหล่อไหม
ไม่ใช่
พี่แม็กหล่อไหม
ไม่ใช่
พี่เบียร์หล่อไหม
ไม่ใช่
พี่ข้าวโอ๊ตสวยไหม
ไม่ใช่
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมแกล้งจัง แกล้งจางปางเลย
แต่ก็มามาอยู่เนี่ยพี่
แจ้งจางปางสว่างแสงแง่งตา
ไอ้ยอยากร้องเพลง
โอ้ยอย่าร้องเพลงมันไม่เพราะเลยเหรอ
ให้ อามามาดู
มันไม่เพราะเลยเหรอคะ ลุงร้องไม่เพราะเลยเหรอ
ใครร้องเพราะ ใครร้องเพลงเพราะ
อะ
จะได้เลย
โอ้อาที่ร้องเพราะไหม
ไม่น้องพอ
โอ้
แล้วใครร้องเพราะ
และที่เราหลับเนาะ
อาที่นอนหลับนอนหลับอยู่ไหน
หลับจะอยู่อยู่
อาที่จะไปเซเว่นนุ่น
ร้องเพลงอ่ะ
อาที่กำลังจะไปเซเว่น
เราเล่นลิเกนะ กลับมาเลยเนี่ย
กลับมาไหน อันนี้พี่โจ๊กเกอร์หล่อไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ้าวใครล่ะ
พี่โจ๊กเกอร์ขาวไหมโอ้ยโกหก
เด็กน้อยไม่โกหกเนาะ
โกหกแล้ว สวย สวยไหม
เด็กไม่โกหก
สวยไหม
ใช่
ใช่
สวยไหม
ใช่
มาเราแปะเออ
เอา
ตื่น
ลุงถามหน่อย ลุงถามหน่อยว่า อ่า อ่าอ่านั่ง อ่าอ่าดูนั่งตรงนี้
อ่ะ
อ่าอ่านั่งตรงนี้
ตาหนักค่ะ
ให้ทำอะไรเนี่ย
พี่พี่โจ๊กเกอร์ อันนี้พี่โจ๊กเกอร์ค่ะ
ก็คือเราที่จริงๆคำอย่างกว่าเนี่ย
เออทำอะไรพลอยเนี่ยพากันทำอะไรพลอยเนี่ยนี่
เออ
ไปติดมาก
พลอยเจ็บมากเจ็บตรงไหน
เจ็บอะไรอื
เอ้ยที่รักกับไปทำไม
มการละครมาก
พี่โจ๊กเกอร์หล่อไหม
ใครการละครยกมือขึ้น
ถ้าที่รักทำไปทำไมเนี่ย
เออ คอยเก็บแล้วเนี่ย
เลยออกไม่ได้เนี่ย
โอ้ออกไม่ได้โอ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 ้อ่าอ่าอ่านั่งได้กัน อ่าอ่า
เออ
อ่านั่งนั่งนั่งตรงนี้เลยนั่งตรงนี้
ไป
เอาไม่ได้เลยอันนี้อะไรจะตาย
ไหนคิโพไหนคิโพอยู่ไหนคิโพอยู่ไหนว้ายจังเลย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่
นี่ขี้พ่ออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไหนขี้พ่อน้องเพชรอยู่ตรงไหนขี้พ่อลุงวิทย์ล่ะคะ ไหนหม่ำลุงวิทย์อยู่ตรงไหนคะ
เอามาเป็นตรงนี้ตรงนี้
ตาลุงวิทย์ล่ะคะ
มัม
ไม่ใช่
ตาลุงวิทย์อยู่ไหนคะ
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตาตาตา
จมูกล่ะคะ ไหนลุงวิทย์มีฟันไหม
ไม่มีไฟ
ยังจะตื่นสิเนี่ย
เออหนวก
ง่วงง่วงแล้ว ตอนนี้อยู่ไหนพี่พลอยอะ
ก็เลยอาบน้ำ
โอ้ย
อ๋อลุงวิทย์บอกว่าตะเล่อาบ
ตอนนี้อาบน้ำอยู่ไหน
อาจจะเล่อยู่อยู่
สวยไหม
ขี่รถเนี่ย
ว้าว
จะเล่อยู่เนี่ย
อ๋อ เที่ยงกันนิด
มันคันมาก
มันคันมาก
พี่เอิร์ธหล่อไหม
คันมาก
อันนี้นะแฟนลุงนะ
คันตรงไหนอ่ะ
อุ๊ย
จากตรงนี้
ออกสื่อเลย
คันจริงหรือคันเล่น
มัน
ดูดูดูลุงวิทย์ถามว่าพี่เอิร์ธหล่อไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แล้วใคร แล้วใครล่ะหืม
พี่ตีมิกสวยไหม
ไม่ใช่
กระเทยมีแต่กระเทยนี่มีกระเทย พูดสิกระเทย
ไม่ใช่
ไหนใครเป็นผู้ชายชี้ให้ลุงดูหน่อย
กระเทย
ตรงนี้อ่ะ
ไหนใครเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่
พี่ข้าวโอ๊ตสวยไหม
จะใจกินข้าวเอามาเอามาเอามา
หนูหนูเห็นปู่ไหมหนูปู่ปู่ปู่
เอาไหนใครใคร
เออ
ไหนใครร้องเพลงอ่ะร้องเพลงเร็วๆร้องเพลงร้องเพลง
ไม่มีไม่ร้องเพลง
ไม่มีเอาโอ้ไม่ร้อง
แต่เราไม่เข้ามาตรงนี้เลยเนี่ยแม่มันต้องมาเลย
พรุ่ง พรุ่ง พรุ่งนี้เตรียมตัวไหว้ปู่
ไหนใครตีลังกาใครตีลังกา
ใครตีลังกาใครเต้นตีลังกา
โอเคไหม โอเคไหม
เขาให้กินดังตา
อิติปิโชภะคะวา
โอเคไหม
เอ้ย
ฮะโอเคไหม
เสียใจกันร้องเพลงยังไงเนี่ยเอ้ย
รับแล้วนี่
อ่า
เอาเอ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 
ยักษ์
ยักษ์ปูไม่ใช่ยักษ์ปูด้วยนั่น
ปูดิ
อืม ปูไม่ใช่ยักษ์
เอ้ย
ป้าดิลิโอขาวแต่ตาหัวจะลดเท่า
ไอ้ที่อยู่รักอยู่ข้างในเนี่ย
ฮะ
และอยู่ข้างหลัง
เอออาจจะอยู่ข้างในยักษ์
ยักษ์
เออ ยักษ์ปู
ยักษ์
ยักษ์ปู
ปู
อืม ปู